นี่ครับ ไปปากซอยเท่าไหร่ครับเจ๊ ผมเป็นตากล้องอ่ะ ผมต้องไม่พายอ่ะ นี่ วิธีพายเรือที่ถูกต้องครับ อุ้ย
ถ้าเราไม่พาย
8 โล
ไม่มี
แล้วตอนกลับต้องพายกลับใช่ไหมพี่
ไม่
มึงจะบ้าหรือเปล่า
<laughs> ลงไปทำไม อุ้ยพี่ต้นไผ่อ่ะ <laughs> ต้นไผ่
อะไรนะพี่
เฮ้ยแบบนี้น่าเล่นเลย
เจ๊พายถูกหรือเปล่า นี่มันเข้ามาประมาณไหน
อีกสู้
ขอบคุณครับ
<laughs> ได้เปล่าได้เปล่า
มาผมรออยู่
<laughs> อีก100 เมตรสุดเขตเล่นน้ำ
น้ำมันน่าจะพัดออกว่ะ
มันเกิดใครเนี่ย เจ็ด หนึ่งแลขวา เฮ้ย
ไม่เป็นไรนี่คือปลอบใจใครไม่ได้เลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้อย่างดีอ่ะ พี่วนกลับไปเล่นตรงนี้ใหม่ครับ